ท่านผู้ชมฮะนี่คือล้วงเรื่องเล่าครับ เราอยู่ที่ออฟฟิศของบริษัท 2020 ในขณะนี้ซึ่งก็เต็มไปด้วยงานศิลปะเต็มไปหมดนะฮะ รูปนี้เฉพาะที่เห็นอยู่ในขณะนี้ความยาวประมาณ 10 เมตร แต่ที่เหลืออีกในนี้อีกประมาณ 14 รูป เป็นภาพงานศิลปะที่สวยงาม เป็นภาพงานศิลปะที่คนต่างชาติโดยเฉพาะชาวอเมริกัน หลงรักเป็นอย่างมาก เพราะนี่คือฝีมือคนไทยที่วาดจากนครนิวยอร์ก คนไทยคนนี้เป็นบุคคลดีเด่น ซึ่งเหลือเชื่อมากว่าเป็นบุคคลที่ได้รับการยอมรับจากชาวต่างชาติ จนได้รับยกย่องให้เป็นบุคคลดีเด่นแห่งนิวยอร์กในปี 2019 ภาพทั้งหมดนี้จำนวน 15 ภาพมูลค่า 15 ล้านบาทครับ วันนี้ครับเขาเป็นแขกรับเชิญของผมครับ คุณป๊อก ไพโรจน์ พิเชษฐ์เมธากุลครับ นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ คุณป๊อกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาครับ
มีคนก็ห้ามผมไปยืนดูตรงนั้น เพราะว่าคุณป๊อกกำลังวาดรูปผมอยู่ครับ <laughs>
ใช่หรือเปล่าครับผม
ไม่รู้
ไม่รู้
พวกนี้เขาบอกว่าวาดรูปผมอะไม่รู้แหละถ้าไม่ใช่จะเสียใจมาก
ครับผม
เชิญนั่งเลยครับโหไม่ให้ผมดูด้วยอะ
สวัสดี
<laughs> สวัสดีอีกทีคุณป๊อกขอบคุณนะฮะที่ให้เกียรติรายการตีสิบเดย์ของเราวันนี้คุณป๊อกมีชื่อเสียงในอเมริกามากรูปทั้งหลายข้างนอกนี่เห็นบอกว่ารูปหนึ่งเป็นล้านๆเลยเหรอครับ
ครับบางรูปเป็นล้านเลยครับผม
บางรูปเป็นล้าน
ใช่ครับ
รูปนี้มันจะกี่บาทเนาะ
คุณอาต้องจ่ายนะครับผม
เอ้ย คิดว่าให้ เดี๋ยวเราก็คุยกันเดี๋ยวเราก็คุยกัน
ได้ครับผม
รูปใหญ่ 10 เมตรนั่นน่ะ
ครับ ครับผม
วาดบนพื้นเลยใช่ไหม
ใช่ครับมันพื้นเลยครับผมเราก็จะแบกเหมือนแบกไปทุกวันตรงข้างถนนครับผมขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วก็เจอคนไร้บ้านแล้วก็นั่งวาดเลยครับผมขออนุญาตเขา
นี่คือการวาดรูปคนไร้บ้านที่นครนิวยอร์กนะฮะ
ครับ
อันนั้น5 ล้านบาทที่บอกมีคนมาขอซื้อไม่ขายเหรอ
ไม่ขายครับผม <laughs> อยากเก็บไว้ตัวเองแล้วผม
ไม่ขาย เพราะฉะนั้นคำพูดที่ว่าศิลปินไส้แห้งสำหรับคุณป๊อกจึงไม่เป็นความจริงเนี่ยฮะ
ผมว่าศิลปินไส้แห้งไม่มีจริงครับผมถ้าเราเอาจริงนะครับผม จริงๆทุกอาชีพเลยครับผมถ้าเราเอาจริงไม่มีไส้แห้งครับ ใช่
เหมือนที่เขาพูดว่าเขาเรียกอะไรนักเขียนไส้แห้งก็มีเขียนออกไปไม่มีคนซื้อวาดออกไปไม่มีใครสนใจ
ครับ
โดยเฉพาะศิลปะในประเทศไทยอาจจะยังไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากเท่ากับ ชาวตะวันตกอันนี้จริงไหมฮะ
ครับ ส่วนหนึ่งครับผมจริงๆแล้วผมมองว่าศิลปะอาจจะกลายไปอย่างอื่นก็ได้ในเมืองไทยนะครับผมอาจจะเป็นเสื้อผ้ากางเกงรองเท้าก็ได้ครับผม
เขาบอกว่าบารักโอบามาถ้าจำไม่ผิดบอกว่าแม้แต่การบริหารประเทศก็ต้องใช้ศิลปะ
จริงๆแล้วมันสำคัญมากๆครับทุกอย่างมันต้องควบคู่กันไปครับผมเหมือนกับทำไมเราถึงต้องไปเที่ยวต่างประเทศเพราะอยากไปดูวัฒนธรรมของเขาไปดูงานศิลปะของประเทศเขาฝรั่งอยากจะมาบ้านเราเราก็ถ้าเรามีงานศิลปะที่ดีเขาก็อยากจะมาเสพมาอยากจะมาท่องเที่ยวกันครับผม
เขาเห็นชุดไทยเขาเห็น
ใช่
ดนตรีไทย
วัดไทยอะไรครับ
วัดไทยเขาก็ชื่นชมว่านี่คือศิลปะ
ใช่ครับ
ขั้นสุดยอด
ใช่
ของบ้านเราแต่ปรากฏว่าคุณป๊อกเป็นเด็กไทยคนหนึ่งเกิดขึ้นมาในสังคมไทย
ครับ ครับ
รักงานศิลปะ
ใช่
ย้อนกลับไปถึงว่าเป็นใครมาจากไหนทำไมถึงไปดังอยู่ที่นิวยอร์ก
จริงๆผมชื่อไพโรจน์ป๊อกเฮียป๊อกคนจะเรียกว่าเฮียป๊อกกันครับผม
เฮียป๊อกด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเหมือนแบบ10กว่าปีที่แล้วผมไปอยู่ที่นิวยอร์กครับผมไปอยู่มา10 ปีครับผม
จริงๆแล้วเป็นคนรักงานศิลปะตั้งแต่อยู่เมืองไทยเห็นบอกคุณพ่อคุณแม่ก็
จริงๆใช่
มีอันจะกินพอสมควร
พออยู่ได้ครับครอบครัว
พออยู่ได้
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้เขาเรียกไม่ได้รับการสนับสนุนจากคุณพ่อคุณแม่ในเชิงศิลปะใช่ไหมฮะ
จริงๆคุณพ่อน่าจะอยากให้ทำแบบพวกเกี่ยวกับธุรกิจที่บ้านต่อครับผมทำเกี่ยวกับค้าเหล็กที่บ้านเราครับผมแต่ว่าเราชอบศิลปะมากกว่าคุณแม่ก็เลยพาไปเรียนศิลปะเรียนวาดรูปที่ดินสอสีสมัยก่อนครับผม
อ่า
พอไปเรียนสักพักหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเริ่มชอบมากๆตอนม.4 5 6ก็เลยไปสอบช่างศิลป์ที่ลาดกระบังครับผมก็ติดช่างศิลป์ก็เรียนที่นั่นครับผม
อืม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  แล้วก็
แล้วก็ต่อไปอีกศิลปากร
จะ จบปริญญาตรีดิเอาจบปริญญาตรีอ๋อเอาจบศิลปากรด้วย
คณะจิตรกรรม ครับใช่ครับแล้วพอจบปุ๊บเราวางแผนว่าจะไปนิวยอร์กครับผม
อ๋อโอเค
ก็ไปอยู่ที่นิวยอร์กนะครับผมแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นไปเป็นพนักงานเสิร์ฟร้านอาหารก่อนไปเป็นบอยนะครับผมล้างจานขัดห้องน้ำให้เขาอะไรเงี้ยผมแล้วก็เสิร์ฟอาหารด้วย
อืม
แล้วก็ไปเรียนภาษาตอนนั้นเหมือนช่วงนั้นอะเราไม่เคยไปนิวยอร์กเราพอเราไปปุ๊บเราหลงเมืองครับผมเราเห็นแสงสีเราเห็นรถไฟฟ้าวิ่ง24ชั่วโมงได้เลยเหรอเห็นไทม์สแควร์ที่แบบเปิดไฟทั้งเมืองแบบไม่มีปิดอะไรเงี้ยครับผม แล้วเราก็เห็นแฟชั่นแบรนด์เนมเยอะแยะหมดเลยอย่างเงี้ยเราก็อยากจะอยู่ตรงนั้นครับผมพอหลงไปอยู่ประมาณสักปีกว่าๆครับผมมีโอกาสได้ไปช่วยงานพี่เลิกฤทธิ์ครับผมเป็นศิลปินไทยเหมือนกันแสดงงานอยู่ที่โมมาที่อเมริกาครับที่นิวยอร์กพอทำปุ๊บมันเหมือนกับว่าเรียกสติเรากลับมาว่าเราน่าจะไปทำงานศิลปะกลับมาทำอย่างนี้ดีไหมอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเรียนสมัครเรียนปริญญาโทครับ
อ๋อ
ผมไปเรียนปริญญาโทเรียนได้ปีหนึ่งครับผมแล้วตัดสินใจลาออกครับผม
เออ อ๋อไม่จบ
ไม่จบครับผมเรียนได้ปีหนึ่ง
เอาเรียนปริญญาอืม
รู้สึกว่าเรียนไปก็คงไม่ได้อะไรมากเท่าตอนนั้นคิดในใจนะครับผมรู้สึกว่าทำเลยดีกว่าผมรู้สึกว่างานศิลปะมันต้องลงมือทำจริงๆก็เลยเจอโปรเจกต์คนไร้บ้านเนี่ยพอดีครับผม
เออเดี๋ยว
ก็เลยมานั่งเขียนรูปข้างถนนตลอดเลยครับผม
เออ เราพูดถึงคนไร้บ้านมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคนไร้บ้านที่ต่างประเทศเขาไร้บ้านจริงๆเขาอาจจะไม่ได้บ้าไม่ได้มีปัญหาทางด้านจิตแต่เขาไม่มีบ้านจะอยู่ตัวดำๆนอนอยู่ข้างทางข้างสถานีรถไฟตามเก้าอี้
ใช่
ในสวนสาธารณะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อืมอะไรที่ทำให้เริ่มต้นวาดคนไร้บ้าน
ตอนนั้นผมเรียนอยู่ใช่ไหมครับแล้วผมก็เหมือนเขียนรูปในคลาสนานจนแบบเลยไปถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งผมถึงกลับบ้านตอนตีหนึ่งครับผม ช่วงที่ระหว่างเดินทางกลับบ้านผมไปเห็นคนไร้บ้านเนี่ยครับผมกำลังถูกทำร้ายอยู่เหมือนกับเขาทะเลาะกันเราก็อยากจะไปช่วยเขาแต่เราก็ไม่ช่วยครับผมเราเพราะรู้สึกว่าเราก็กลัวเหมือนกัน ผมก็ตัดสินใจว่าเอ๊ะงั้นผมเดินกลับบ้านดีกว่าแต่มันก็ติดอยู่ในหัวเราตลอดว่าทำไมเราถึงไม่ช่วยคนนั้นเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยตัดสินใจว่าวันรุ่งขึ้นเราจะไปตามหาเขาตรงซอยเดิมครับผมพอตอนตื่นเช้ามา6โมงผมก็ออกมา7โมงเดินมาปุ๊บก็ไม่เจอครับผมก็รู้สึกว่าเราจะทำอะไรให้กับเขาได้บ้าง ก็เลยวาดรูปคนนี้ครับผมแล้วก็ให้คนที่แถวนั้นเห็นแล้วเขาก็ไม่รู้จักว่าคนนี้คือใครอะไรเงี้ยผมแล้วก็หาไม่เจอครับผม
อ๋อ
หาไม่เจอประมาณเดือนหนึ่ง
วาดเพื่อตามหา
ใช่เพื่อตามหา
เพื่อจะตามหาคนแก่คนนี้
ใช่ครับผม
อ๋อแต่ในที่สุดหาไม่เจอ
หาไม่เจอ
หาไม่เจอ แต่โปรเจกต์ของเราก็ดำเนินอยู่ต่อมา
ครับ
ก็คือการวาดรูปคนไร้บ้าน
ใช่ผมก็เลยเปลี่ยนไอเดียตรงนั้นว่างั้นเราจะวาดรูปให้คนไร้บ้านทั้งอเมริกาเลยครับผม
วาดไปแล้วประมาณสักกี่รูปว่าคนไร้บ้าน
ถ้าคนไร้บ้านนะครับผมถ้าทั้งโลกนะครับผมน่าจะพันกว่าคนได้ครับผม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ